ทุกคนด้วยนะครับพี่น้องเจอกับผมอีกแล้วเบฟ และวันนี้
น้อง
ผมจะมาบอกอะไรว่า
น้องมีทุเรียนตัวใหญ่
จริงๆพี่ต่อทำ YouTube พี่หน่อยแล้วไหม ขอร้อนพี่ต่อทำ YouTube หน่อยพี่แม่ทำ YouTube มาตอนสามวันแล้วเนี่ย อ่ะทุกคนอย่างที่ผมบอกผมมาอยู่บ้านนอนผมจะต่อยตัวนึง
พี่เบฟน้องมีปีก
พี่ต่อทำ YouTube หน่อยแล้วไหมครับ
อ่ะฮะ
ต่อเวลาสักห้าทีก็ยังดีนะครับคุณนอน อันนะอย่างที่ผมบอก ผมไม่ทำ YouTube หลายวันที่วันนี้ผมจะมาทำ YouTube ไหม ไม่แต่ผมมาบอกว่า เดือนหน้าไล่รู้คลิปแบบสิบนาทีแน่ แต่เท่าไหร่บอกฉันทีอ่ะฮะ ไว้ค่อยอนาคตในตอนหน้าที่ผมจะทำ YouTube เอ้ยสักครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไว้ตำไว้เจอกัน เดือนหน้า
ยาเมื่อกี้น้องชน
ทูๆนะครับไปที่ เจอปัญหาอะไรผมจะนำใจให้เพราะว่าคุณจงจำผมไว้ว่าผมเนี่ยเจอปัญหาและต้องเครียดมาโดยตลอด จงจำผมเอาไว้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไร บาย